สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเมย์ทุกๆคนเลยวันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปเที่ยวอีกแล้วค่ะแต่จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะยังไม่บอกเด็กๆหรอกค่ะให้เด็กๆลองทายกันเล่นๆลองดู ครั้งที่แล้วนะคะคุณครูเมย์ถามเด็กๆใช่ไหมคะเรื่องการช่วยเหลือตนเองเวลาที่เด็กๆตื่นนอน ครั้งนี้ค่ะคุณครูเมย์ก็อยากจะรู้จังเลยว่าคนเก่งของคุณครูเมย์คนไหนนะคะสามารถรับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้วก็เวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะ นั่นแน่มีคนตอบคุณครูเมย์มาแล้วค่ะ น้องเค้กตอบคุณครูเมย์ว่าหนูใช้ช้อนส้อมทานอาหารด้วยตนเองได้ค่ะ อะไรนะคะ น้องอาเร น้องอาเรตอบคุณครูเมย์ว่ายังไงนะคะ น้องอาเรตอบคุณครูเมย์ว่าหนูก็ทานข้าวด้วยตนเองได้นะคะแล้วก็ยังทานผักผลไม้ได้อีกด้วยสุดยอดไปเลยค่ะมีคนตอบอีกไหมคะ อะไรนะคะ น้องเคเดนน้องเคเดนตอบคุณครูเมย์ว่าทานข้าวด้วยตนเองได้แล้วก็ยังไม่ทำข้าวหกออกนอกจานอีกด้วย กดไลค์ให้เลยค่ะ อุ๊ยมีคนตอบคุณครูเมย์มาอีกแล้วค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ น้องโมเอน้องโมเอตอบคุณครูเมย์ว่าเวลาทานข้าวจะไม่คุยเวลาทานข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ทานข้าวด้วยตนเองได้อีกด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ โอ้โห เด็กๆของคุณครูเมย์เก่งกันทุกๆคนเลยค่ะเอาใจของคุณครูเมย์ไปเลยค่ะเด็กๆสามารถรับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้วก็ยังรู้วิธีการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารอีกด้วย เพื่อเป็นรางวัลนะคะสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวใช่ไหมคะเด็กๆพร้อมจะไปเที่ยวกับน้องกอย่ากันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมกับทำท่าโยคะไปด้วยในนิทานเรื่อง เที่ยวสวนคุณยายกับน้องกอย่าไปกันเลยค่ะ นามัสเตค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะทำท่าโยคะนะคะเดี๋ยวเราไปยืดเหยียดร่างกายกันก่อนค่ะเพื่อที่เด็กๆนะคะจะได้ไม่บาดเจ็บค่ะเริ่มจากท่าแรกกันเลยค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะแยกเท้าออกจากกันประมาณนี้เลยนะคะเด็กๆแล้วก็เอามือจับที่เอวไว้หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะนี่แบบนี้นะคะเด็กๆแล้วก็วางส้นเท้าลงพร้อมกับย่อเข่าลงไป อีกครั้งนะคะยกส้นเท้าขึ้นมา วางส้นเท้าลงพร้อมกับย่อเข่าลงไปค่ะ ทำกันได้หรือยังคะถ้าทำกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 5ด้วยกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ยืดเหยียดท่าที่2นะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอหันด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ นี่แบบนี้เลย ให้เด็กๆนะคะ แยกเท้าออกจากกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กดเท้าไว้ที่เสื่อให้แน่นๆค่ะเด็กๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเอาเท้าฝั่งเดียวกับคุณครูเมย์ฝั่งนี้นะคะ ไปด้านหลัง แล้วก็ย่อลง แบบนี้ค่ะ สลับข้างกัน ย่อลง ย่อลง ขอมือด้วยนะคะเด็กๆ เอามือมาพนมไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ทำได้หรือยังคะ ถ้าทำได้แล้วเดี๋ยวเรามานับ1ถึง5แล้วทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5ยืดเหยียดท่าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆแยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยแบบนี้เลยนะคะ กดเท้าที่เสื่อให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆสุดแขนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กวาดแขนลงมาพร้อมกับยกเข่า แล้วก็เอามือมาประกบด้านล่างแบบนี้ค่ะ สลับขากันนะคะเด็กๆ นี่แบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับ1ถึง5แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ขออีกครั้งนึงนะคะเด็กๆ ขออีกชุดหนึ่งนับ1ถึง5แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ยืดเหยียดร่างกายพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านสวนคุณยายกับน้องกอย่ากันค่ะ ในเช้าวันเสาร์คุณแม่ขับรถพาน้องกอย่าไปเที่ยวที่สวนคุณยายเมื่อไปถึงที่สวนคุณยายในสวนของคุณยายเนี่ยมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย น้องกอย่ารู้สึกเย็นสบายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาทำท่าต้นไม้กันนะคะเด็กๆท่าต้นไม้นะคะนี่กดเท้าไว้ที่เสื่อแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยกขาขึ้นมา แต่ว่าเด็กๆต้องเอาเป็นยังไงคะเอาเข่าดันออกไปด้านนอกนะคะขาแล้วแต่เด็กๆเลยค่ะว่าจะวางอยู่ในระดับไหนนะคะนี่ของคุณครูเมย์ขอยกขึ้นมาสูงหน่อยละกันเนาะ มาค่ะเราจะเป็นต้นไม้สูงๆถ้าเด็กๆยืนได้แล้วนะคะคุณครูเมย์นับ1 ถึง 5เลยนะค้างท่าไว้ค่ะ1 2 3 4 5เอามือลงพร้อมกับเอาขาลง สลับขออีกข้างนึงนะคะเด็กๆเอาขามาค่ะอย่าลืมดันเข่าไปด้านข้างนะคะนี่เด็กๆวางได้ระดับไหนก็เอาตามที่เด็กๆถนัดเลยนะคะยกแขนขึ้นไปเป็นต้นไม้สูงๆค้างท่าไว้เดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 5พร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5นอกจากมีต้นไม้ที่เยอะแล้วนะคะในสวนของคุณยายก็ยังปลูกส้มอีกด้วยน้องกอย่าชอบทานส้มมากๆเลยไหนมีใครชอบทานส้มเหมือนน้องกอย่าบ้างคะ ที่สวนของคุณยายนะคะกว้างมากๆด้วยน้องกอย่าเนี่ยเดินไม่ไหวน้องกอย่าก็เลยว่าจะปั่นจักรยานไปเที่ยวรอบๆสวนค่ะเดี๋ยวเรามาทำท่าจักรยานกันนะคะเด็กๆท่าจักรยานนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะนอนหงายลงไปแบบคุณครูเมย์ค่ะแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนี่ตั้งขาแบบคุณครูเมย์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยกเท้าขึ้นมาให้ลอยจากพื้นแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ทำแบบนี้เลย เหมือนกับเรากำลังปั่นจักรยานอยู่ค่ะ พร้อมหรือยังคะนับ1 ถึง 5แล้วก็ปั่นจักรยานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 น้องกอย่านะคะ ปั่นจักรยานไปที่สวนคุณยายใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องปั่นจักรยานขึ้นสะพานด้วย เดี๋ยวเรามาทำท่าสะพานกันนะคะเด็กๆ ท่าสะพานนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนอนหงายแบบเดิมเลยค่ะ แล้วก็เป็นยังไงคะ ยกเข่าขึ้นมา นี่ตั้งเข่าแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ กดเท้าไว้ที่เสื่อให้แน่นๆค่ะ เราจะยกก้นให้ลอยขึ้นมาจากพื้น เป็นสะพานสูงๆกันเลยนะคะนี่แบบนี้เลย ค้างท่าไว้นะคะ เดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 5ไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5ค่อยๆวางลงค่ะ ขออีกครั้งนึงนะคะ คราวนี้นะคะ เอาให้สูงกว่าครั้งแรกเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวค้างท่าเอาไว้แล้วเรามานับ1 ถึง 5พร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5สะพานที่น้องกอย่าได้ปั่นจักรยานข้ามไปนะคะทำจากไม้กระดานค่ะ เดี๋ยวเรามาทำท่าไม้กระดานกันนะคะเด็กๆ ท่าไม้กระดานนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนอนคว่ำนะคะ แบบคุณครูเมย์ค่ะแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้ตั้งศอกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตั้งปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้ด้วย ยกตัวขึ้นมานะคะ ให้ลอยขึ้นมาจากพื้น เอาแขนให้ตึงนะคะ ค้างท่าไว้เดี๋ยวเรานับ1 ถึง 5ไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5น้องกอย่าสนุกมากๆเลย นี่ช่วยคุณยายเก็บส้มได้ตั้งหลายผลเนี่ยค่ะ แล้วนอกจากส้มที่เป็นผลแล้ว คุณยายก็ยังคั้นน้ำส้มให้กับน้องกอย่าอีกด้วย คุณยายให้น้องกอย่าไปล้างมือให้สะอาด แล้วก็มานั่งเก้าอี้เพื่อที่จะทานน้ำส้มกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำท่าเก้าอี้กันนะคะเด็กๆ ท่าเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอหันด้านข้างค่ะ เด็กๆจะได้เห็นได้ชัดๆนะคะ ให้เด็กๆยืนแยกเท้าออกจากกันนิดนึงแบบนี้นะคะ กดเท้าไว้ที่เสื่อให้แน่นๆค่ะ ยกสองแขนขึ้นมาแบบคุณครูเมย์แบบนี้เลย ดันก้นไปด้านหลังนิดนึงนะคะ แล้วก็ย่อเข่าลงไป ให้เหมือนกับว่าเรากำลังนั่งเก้าอี้อยู่ค่ะ มองตรงไปข้างหน้านะคะค้างท่าไว้เดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 5ไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 ขออีกครั้งนึงนะคะเด็กๆ เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้องกอย่ามีความสุขมากๆเลย วันนี้ได้เก็บส้มที่สวนของคุณยาย แล้วก็ดื่มน้ำส้มคั้นแสนอร่อยอีกด้วย น้องกอย่ามีความสุขที่สุดเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับนิทานโยคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปเที่ยวสวนคุณยายกับน้องกอย่า ว่าแต่เอ๊ะมีใครจำได้บ้างไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้เราทำท่าโยคะท่าอะไรกันบ้างค่ะ มีคนยกมือตอบคุณครูเมย์แล้ว อะไรนะคะ อ๋อ น้องมาวิน น้องมาวินบอกว่า ได้ทำท่าจักรยาน ปั่นจักรยานสนุกเลยใช่ไหมคะ มีใครตอบอีกนะคะ น้องไอเดีย น้องไอเดียตอบว่ายังไงนะคะ น้องไอเดียบอกว่าได้ทำท่าอะไรนะคะทำท่าต้นไม้ โอ้โห ความจำดีมากๆเลยค่ะ อะไรอีกนะคะ น้องสกาย น้องสกายบอกว่าเราทำท่าอะไรกันไปนะคะเด็กๆ ทำท่าสะพาน โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ เด็กๆ คะคุณครูเมย์เชื่อนะคะว่าหลายๆ คนเนี่ยชอบทานส้มเหมือนกับน้องกอย่าเลย ส้มมีประโยชน์นะคะเด็กๆ ให้วิตามินซีช่วยต้านหวัดแล้วก็ทำให้เด็กๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง ต่อสู้กับโรคต่างๆ ได้ด้วยอีกนะคะเด็กๆ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปตอนน้องทำกิจกรรมโยคะ ส่งกลับมาให้คุณครูเมย์ดูด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูนะว่าคุณครูเมย์เนี่ยจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ไปแล้วนะคะเด็กๆ นมัสเต บ๊ายบาย